ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ ออกแคมเปญประจำเดือนกรกฎาคม 2568 กับเงินฝากทองเอก ฝาก 9 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.6% ต่อปีนะครับ จุดเด่นของเงินฝากนี้รับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันทีในวันที่ฝาก บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก นิติบุคคลเสียภาษีดอกเบี้ยตามประกาศของกรมสรรพากร สามารถฝากขั้นต่ำนะครับ 100,000 บาทขึ้นไป เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเงื่อนไขการรับฝากกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ กับแคมเปญเงินฝากทองเอก เงินฝากทองเอกฝาก 9 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 1.6% ต่อปี เปิดรับฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 สิงหาคม 2568 หรือเมื่อธนาคารปิดรับการฝากนะครับ ก็คือหมดแคมเปญนั่นเองนะ เงื่อนไขการรับฝากเปิดบัญชีเจ้าของเดียวนะครับ เท่านั้นนะ ไม่มีบัญชีฝาก ไม่มีบัญชีร่วม ไม่มีบัญชีและนะครับ 2 บุคคลธรรมดามีอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย เปิดบัญชีเงินฝากครั้งแรกและฝากครั้งถัดไปขั้นต่ำครั้งละ 100,000 บาท รวมสูงสุดไม่เกิน 100 ล้านบาทต่อราย 3 นิติบุคคลและสถาบันที่ไม่มีวัตถุประสงค์เพื่อทำกำไรและมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย เปิดบัญชีเงินฝากครั้งแรกและฝากเงินครั้งถัดไป ขั้นต่ำ 100,000 บาทเช่นเดียวกัน รวมสูงสุดไม่เกิน 10 ล้านบาทต่อราย 4. จ่ายดอกเบี้ยเงินฝากล่วงหน้าณวันที่ฝากเงินนะครับ บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก สำหรับนิติบุคคลเสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากตามประกาศของกรมสรรพากร 5. เงินฝากครบกำหนดโอนเงินต้นนะครับ เงินต้นเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ที่เป็นบัญชีคู่โอนซึ่งได้ทำการแจ้งเอาไว้ณวันที่ฝากเงินฝากทองเอกนั่นเอง 6. นะครับถอนหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนด 9 เดือนนะครับ ธนาคารจะเรียกคืนดอกเบี้ยเงินฝากจ่ายล่วงหน้าทั้งหมดของต้นเงินที่ถอน 7. การฝากเงินการถอนเงินต้องติดต่อสาขาเจ้าของบัญชีเท่านั้นนะครับ และเงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ธนาคารได้มีการกำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับ แคมเปญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแคมเปญนะเงินฝากระยะสั้นช่วง 9 เดือนนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ย 1.6% เพราะนั้นใครยังไม่มีแผนการจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็ลองดูนะเราก็ไม่ต้องสวิตช์เงินไปอย่างอื่นนะครับ แล้วก็เอาเงินฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่แน่นอนนะว่าทุกอย่างมันคล่องตัวก็คือรับดอกเบี้ยไปใช้ก่อนเลย อะไรแบบเนี้ยนะครับ ลองดูนะจากธนาคารธกส.ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ธกส. Call Center 0555 บริการ 24 ชั่วโมงทุกวัน หรือศูนย์บริการลูกค้า 1593 บริการในวันและเวลาทำการ หรือสำนักงานใหญ่ 025586555 นั่นเองนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ